สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนท่านเข้าสู่เกม Minecraft ในซีรีส์ Cursed Walking กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราดำเนิน อี พี กันมาถึง อี พี ที่ เจ็ด แล้วฮะวันนี้ครับเป็นวันสำคัญเนื่องจากว่าเป็นวันดีๆนั่นเองครับผมจะบุกยึดตึกในละแวกนี้ให้หมดและเราก็จะได้พื้นที่นี้มายึดครองนะครับแต่อาจจะมีซอมบี้อยู่เล็กน้อยแต่ว่าเราจะยึดพื้นที่นี้ให้ให้มันแบบ safe ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวเราค่อยทำอย่างอื่นกันแต่วันนี้อย่างน้อยตึกจะต้องโดนยึดทั้งหมดกูจะต้องได้กรรมสิทธิ์ยึดตึกทั้งหมดนี้ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ subscribe นะครับผมและเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเตรียมปืนไปทั้งหมดสองกระบอกด้วยกันก็คือเจ้า ออกสิบเจ็ดไม่ใช่อ่าเจ้าเจ้า เอ็ม สิบเก้า นะครับแล้วก็ เอ เค เหมือนเดิมแหละตอนนี้แต่เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราจะเพิ่มฟังก์ชันให้ เอ เค ของเราสักนิดนึงฮะโอเค อ่าโหยได้กิฟเพิ่มครับ ไอ้ยามใส่กิฟเข้าไปแล้วเว้ยเอ่ออยากได้ scope ใส่ไปก่อน อ่าฮะ เอาว่ะครบเซตแล้วกระจกกูแตกได้ยังไงเฮ้ยใครทำกระจกกูแตกอ่ะเฮ้ยจะบอกนะซอมบี้ทำแตกเอาแย่ละพี่ไม่ตลกนะครับน้องกระจกแตกแบบนี้ได้ยังไงเราโอเคเดี๋ยวเรานอนฮะ เออยังไม่มืด โอเคน่าจะพออยู่เราไม่น่าใช้เวลายึดนานมากเพราะตอนนี้เราเริ่มเซียนแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำทางเข้าที่มันดีๆกว่านี้นะตอนนี้เอาเท่านี้กันเอาท็อตมาแค่ห้าสิบเจ็ดด้วยคิดว่าน่าจะไม่พอแต่ว่าไม่เป็นไรเหลืออีกไม่กี่ตึกครับเราก็จะจบโซนตรงนี้เราจะยึดรอบทางนั้นทางนั้นทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคแต่ก่อนจะยึดนะอย่าตายฮะเหมือนจะมีฮะเหมือนจะได้ยินได้ยินเราด้วย เฮีย เป็นเรื่องละ เอ้ยมันยิงไม่โดนโอ้โหยี่ปืนอะไรเนี่ยเกี้ย โอ้โหใช้ไปโดยใช้เหตุ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ยแม่งเอ้ยทั้งครอบครัวเลยนี่หวะทำไมไม่ตามมาวะนั่นดิไม่รู้ว่าทำไมไม่ตามอ๋อ อ๋อมันมันโง่ครับมันโง่ โอเคผมว่าเดี๋ยวตั้งหลักใหม่ก่อนผมไปเอายารักษากัน ผมว่าเราจะตายเพราะไอ้เนี่ยแหละสุดท้ายเฮียมานั่งโดนกัดติดเชื้ออีกแล้ว โอ้จะไปไม่ถึงไหนเลยเฮียจะยึดตึกไงเนี่ยกูมีปืนนะเว้ยกูมีปืนแม่งเอ้ยขนาดมีปืนยังไม่เกรงกลัวเลยอ่ะพอติดเชื้อซอมบี้แล้วมันค่อนข้างที่จะเรียกน้ำย่อยพอสมควรบลัดมูนเฉยเลยอ่ะอ้าวเฮียมาแล้วอ่ะโคตรไวโอ้แต่วันนี้สวยโอ้โอ้สวยมากยี่สวยมากสวยมากสวยมากๆเลยแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เรื่องนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องทำการเอ่อคือการ powder เรามันต้องใช้ให้มันต้องใช้มันต้องใช้ลงทุนนิดหน่อยนะ โอเคไปเจอกันข้างล่างระหว่างนี้นั่งปั๊มซอมบี้ก่อน ได้กันจะได้กัน gunpowder เพิ่มเลยอันนี้จริงผมมีวิธีทำ gunpowder แล้วนะแต่เราต้องการโพแทสเซียมครับซึ่งเอ่อเรายังหาไม่ได้ตอนนี้เฮียมันใส่เกราะหมดเลยนี่หว่า เออเพียบเลยเว้ยสวยเออสวยเออ เก้า สิบพอได้อยู่ อ่า ผมว่าผมจะทำไอ้นี่ ซะหน่อย อ่า <laughs> ปืนรุ่นทดรุ่นรุ่นเริ่มต้นฮิตแมนคราวนี้แหละเงียบกริบโอ้ยหิมะตกอีกแล้วครับ เหมือนจะเช้าแล้วนะเนี่ยนี่มันจะเช้าแล้วไอ้เหี้ย มึงยังจะไม่ให้กูนอนอีกเหรอให้กูพักสักชั่วโมงนึงก็ได้แม่งไม่ได้ แม่งไม่ให้เมืองนี้จะต้องปลอดภัยครับจะต้องเหลือมันจะเหลือคนให้กูไหมอ่ะจะมี เอ็น พี ซี เหลือไหมเดี๋ยวผมจะไปจัดการที่นั่นทีหลังหมู่บ้านนี้จะต้องมีคนรอดสินะไม่เอานะไม่เอานะอย่านะ อย่าเชียนะอย่าหมดอย่าหมดหมู่บ้านนะกูขอร้องเลยอย่างน้อยให้มันเหลือ farmer หน่อยไว้สืบพันธุ์ เหมือนจะยังไม่เคลียร์นะเนี่ย ผมว่าเยอะนะโอเคเมื่อกี้ผมไปเอ่อไปปรับเสียงมาท่านผู้ชมครับผมก็ว่าทำไมเสียงมันเบาครับเพราะว่าเราเราปรับเกมนี้ให้มันไอ้นี่ ขอลองหน่อยดิความเงียบ เฮ้ย โอเคเฮ้ยแต่แม่งมันอะคือคือแม่งน่าอัปเกรดปืนพกมากเลยเว้ยถ้ามีปืนพกชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะแบบว่าใส่ suppressor มันจะทั้งง่ายทั้งทั้งมัน สัตว์อย่าเพิ่งวิ่งมาตอนนี้ดิไม่รู้จักมารยาทเหรอวะกูจะได้ไปไหม ผมว่านะเรา เราเลิกบุกจากทาง ด้านนี้ทะลุตรงนี้อ่าโอเคกูโชคดี กูจัดให้รอรอไอ้เหี้ยนี่ตายก่อนเดี๋ยวจะมีเสียงอ่าอ่า อ่าหนีไม่พ้นมึงหนีไม่พ้น ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรน่ากลัวอีกต่อไป อ่าขึ้นไม่ได้เอาจริงๆน่าจะต้องเอ่อเก็บให้ครบทุกตึกเลยเฮ้ยเจอว่ะท่านผู้ชม เจอตึกที่มีของโอเค เอ่อ กูดอยหมด กลัวกระเป๋ากูดอยหมดเฮ้ยอย่าเพิ่ง เอ๊ กดผิดเหี้ยเอ้ย เอาลงไปข้างล่างเลยเฮ้ยอย่าลงไปยังไม่ได้เปิดกล่องนี่มาเดี๋ยวกัน อุ้ยจุดสามห้าเจ็ดไอ้ยะ ของมันแรงจริงๆอ๋อผมขอเช็คกระสุนก่อนโอเค น่าจะต้องหัดใช้ดาบกันหน่อย โอ้ยแต่ข้างล่างเยอะว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย โหตกใจโห มาไม่ได้มาไม่ได้ save save เฮ้ยนึกว่าไม่ save โอ้ยดีนะแม่งกันเอาไว้เฮ้ยเอ้ย รอตายฮะ ขนมปังสวยงามเพิ่มเติม เดี๋ยวอันนี้เชื่อมกับตึกตึกเดี๋ยวค่อยเคลียร์เอาตรงนี้กันบางทีเคลียร์แบบนี้น่าจะง่ายกว่า เฮ้ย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  ไอไอสัตว์มึงมานี่เลย กูติดอีกแล้วกูติดเชื้ออีกแล้วเอากูอีกแล้ว เออ ติดเชื้อกันเป็นว่าเล่นเลยฮะทีนี้ชั้นไหนวะ ชั้นนี้ดิใช่ป่ะโอเค ชั้นนี้ฮะกลับอีกแล้ววันเวลาไวแท้ กลับแล้วกลับอีกกลับแล้วกลับอีก มันมืดไปใช่ไหมเออมืดจริงด้วยไม่ได้วางไว้ครับ ลืมลืมนี่ถ้าให้สังเกตนี่เหมือนแบบว่า เอ่อพวกอารยธรรมนี่เขามาเน้นที่แบบว่ามาปลูกต้นไม้บนตึกแทนอะไรอย่างงี้นะใจเย็นนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเหมือนตึกนี้จะมีซอมบี้เกิดข้างล่างเรายังไม่ได้แบบไปวางท็อตให้มันสว่างเดี๋ยวเราค่อยเอาเอ่อเฮียโกเลมไปจัดการนะเดี๋ยวแบบพอเราสำเร็จยึดตึกได้แบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้พวกเศษที่เหลือเราจะให้พวกยามเขาจัดการเอาเองโอเค เช้านี้กับอาจารย์กับอาจารย์ โอเคเฮ้ย gunpowder เยอะมากสวยสวยสวย name tag ครับ พูดถึง ไอ้แมวที่เราเลี้ยงเนี่ยหายไปไหนไม่รู้ท่านผู้ชมหายไปเลย สัตว์เอ้ยหยิบไม่โดน เฮ้ย spawn อยู่นี่นี่หว่า เชี่ยกูว่าละงั้นเรียบเคลียร์กัน เฮ้ย เฮ้ยไอ้ควาย ฉลาดมากนะมึงเนี่ย โอ้เชี่ยไอ้เชี่ยปิดก่อนเออสักทีสัตว์ จบ เหี้ยเอ้ยอ๋อนี่น่าจะตึกเชื่อม ตึกเชื่อมตึกเราปะใช่ตึกนี้เปล่านอ ตอนนี้เรามีเอ่อ เรียกมียาต้านทานนะ โอเคตรงนี้ safe ฮ่าเนียนในสัตว์ อย่าอย่าอย่านะไอ้หนุ่ม เฮ้ยมันฉลาด เผามันก่อนเลย อย่างน้อยได้ gunpowder มาคุ้มทุนละ อ่ะเพื่อนมึงลงไปกับเพื่อนมึงไป เย็นหนูเย็น เชี่ยมันขุดดินจริงอะเนี่ยอะไรสัตว์เนียนเหรออืมเนื้อซอมบี้ค่อนข้างดีเยอะเอาไว้แลก ได้อยู่ได้อยู่ gunpowder คุ้มอะเฮ้ ถึงข้างล่างสุดแล้ว คุณตำรวจ มีกล่อง เฮ้ยโอ้โห มึงเอางี้เลย Holy shit ให้ครับเต็มที่เอาไปเลย หมอดใหม่ไปซะพวกมึงเหี้ย ใครใครใครเอาเปรียบเพื่อนอย่าเอาเปรียบกันอย่าเอาเปรียบกันถ้าด้านบนแสดงว่ามันต้องเป็นบนนี้ถูกปะ มันหน้าบ้านนี่หว่ามันต้องขึ้นไปอีกเดี๋ยวนะเราก็แค่ขึ้นไปตรงที่มันเป็นที่วางหินตอนนั้นถูกปะเราก็จะเจอเจอต่อครับขึ้นมานี่เอาทางนี้ทางออกแล้วล่ะผมก็แค่ต้องหาทางลงใหม่อะอยากรู้จังอันนี้คืออะไรแทงน้ำอ่ะอ๋อยังมีของด้วยแต่เหมือนตึกนี้ของไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ ว่านะ มันต้องมีครับท่านผู้ชมเชื่อไหมมันต้องมี มีเหี้ยอะไรไม่มีอย่าบอกนะเหลือโซนเนี้ย มัน ว่าละ เชี่ยติดน่วงติดน่วง เฮ้ย โอ้ โอ้ ไอ้เชี่ยเอ้ยจริงด้วยโอ้โห กูติดอีกแล้วฮะกูติดอีกแล้ว สายกูติดพอดีเลย กูมีกูมี ฮะกูมี กูยังรอดเว้ยกูไม่มีทางตายง่ายๆหรอกก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ยัง มาดิมาดิมามาเหมือนเราจะยึดไม่ครบนะเนี่ยท่านผู้ชมครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันกลับไป เติมกระสุนก่อนเดี๋ยวกูกลับมาใหม่เจอกู <laughs> ตึกนี้จะกำลังจะเป็นของกูแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกำลังเป็นของกูกูจะถอนรากถอนโคนไม่ให้หมด แล้วกูจะเอาน้องม้าตัวนั้นมาเป็นม้าเลี้ยงเฮ้ยเฮ้ยมันนั่งจิกกูไม่ใช่ปลานะเว้ยเอ้ยไม่ใช่ปลานะว้ายมันเวอร์เตอร์ <laughs> เฮียว่าอย่างเร็วโอ้ชิตดีนะรอดกลับมาแล้วเฮ้ เวละเฮียไปด่วนทำไมเป็นตอนนี้ตัวเฮียอะไรไม่รู้ตัวเฮียอะไรไม่รู้วิ่งเร็ววิ่งเร็ว ไปเร็ว เออ เออ เข้าบังเกอร์ ตัวอะไรวะ เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าเออ นั่นจริงด้วย พิกแมนเหรอ เฮ้ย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  โอ้ยเฮีย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลงดิควายเดี๋ยวบ้านกูไหม้เฮียมึงลงมานี่ลงมาเคลียร์กูข้างล่างเลย ไอ้เปรต อ๋อกูถามจริง เฮ้ยตีกันเอง เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเร็ว แล้วพี่มายังไง พี่มาได้ไงเออกูตีกับมึงนี่กูจะโดนหมายหัวทั้งนรกไหมเนี่ย มาเพิ่ม อย่างน้อยเรามีบังเกอร์ เป็นพื้นใต้ดินต่อให้บ้านเราไหม้ก็ยังโอเคอะเฮียดีนะที่ธนูไฟมันไม่ได้มันไม่ได้มีผลกับ โอ้ ตัวเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยเฮียไอ้สัตว์เพอร์ซิอุส เพอร์ซิอุสผมเจอเพอร์ซิอุสไอ้สัตว์หรือจะวัดกับ เอ เค แหม่เย็ด มาดิวันนี้กูไม่กลัวเว้ย เอ เค กูโอ้ โอ้เยอะกันทำไมทำไมถึงมาพร้อมกันแต่ฆ่ากันอยู่ล่ะไม่เข้าใจนี่มันอะไรเนี่ย นี่มันอะไร โอ้ยเหี้ย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ทำไมมีทำไมมีหมู ทำไมมีหมูนรกเป็นการต่อสู้กันแบบไม่แยแสกันเลยครับ เพราะว่าระหว่างนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาว่างของเราที่ ผมจะไปเก็บของ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ยอ้าวมันเกิดอะไรขึ้นกับกู เดี๋ยวนะอ่านมาเชือก ของพวกนี้น่าจะไปอยู่ที่เดียวกันเดี๋ยวแบบผมไปเก็บกันอยู่ด้านบนอ่า มีโทฟี่ครับต้องเก็บแผ่นเสียง แผ่นเสียงเอาไว้นี่แล้วกันอ่านมาด้วยมีหนังสือเหลือเกหนังสือ จะเจอกันไปเจอกันข้างล่างฮะ No fighting no fighting everyone everyone no fighting calm down calm down calm down Why มึงเหมือนกัน เออหมดสักทีอันน่ะ ยังไม่จบยังไม่จบ เชี่ยเริ่มฉลาดขึ้นทุกวันในพวกเฮียนี่เริ่มไปแบบขอความร่วมมือจากแบบพวกเหล่าต่างโลกอะไรพวกคนต่างประเทศ เริ่มจะชอบปืน เอ เอ็ม หนึ่งเก้า แล้วผมว่าไปทำแม็กเสริมด้วยน่าจะดี เย้ต้นกำเนิดมันอยู่นี่นี่เองอ่าโอเคสักที ขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะฮะอย่าพึ่ง ด้านล่างค่อยว่ากันอยากได้ของอ่ะ สวัสดีครับวัยรุ่นร้อนไหมน่าจะร้อน ไม่ มันใส่เกาะอึดมากเลยท่านผู้ชม เกาะมันทั้งอึดแล้วก็น่ากลัวปรูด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  จากไหนวะน่าจะมีตรงนั้นตรงเดียวโอเคอ่าโอเคข้างล่างนี่แหละของจริงละ อ่าจริงๆแบบนี้น่าจะสะดวก เดี๋ยวกันมีชั้นอื่นอีกเหรอวะเฮ้ยนึกว่าหมดแล้วเนี่ยแล้วทำไมไอ้นี่มันไม่ขยับมาหาเราสักทีมึงติดเหรออ๋อมันโง่ ตีกูโดนอีก โง่แต่แขนยาวไอ้เหี้ยมาดิมาดิวะ สับไปไหนอย่าหลอกกูวิ่งสับขาหลอกไอ้กูเล่นเด็กๆบ่อยตอนเด็กๆกูเล่นบ่อย เคลียร์แล้วเคลียร์เฮ้ยฮะ โอเค อุ้ย Heart of Sea โอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ของแปลก ที เอ็น ที โอ้ my god ส่วนนี้ Enchant Golden Mosap Club โอ้เชี่ยนี่มันอะไรเนี่ยปลาไม่เอาอะแผ่นดิสน่าสนใจ Heart of Sea ไอ้ยาของมันแรจริงๆเว้ยเฮ้ยโอเคใต้นี้เคลียร์ละ เพราะว่าไม่น่ามีละนี่น่าจะเป็นดินผมคิดว่าปักท็อตเลยกูเคลมตึกนี้เป็นของกูแล้วทันที อ้า จากไหนวะอ๋อไม่ใช่ข้างบนกูลืมไป ยังเหลือข้างล่างอยู่นี่ว่ะลืมไปซะสนิทเลย มาแล้วไอ้เหี้ย อย่าช้าอย่าช้าคิดให้ไวเออต้องวิ่งมาดิเออโดนตีแล้วแก้แค้นแค้นเอออย่างเงี้ยเองไปท่านผู้ชมฮะโอ้ เราเราถ้าให้พูดตามตรงก็มันก็ไม่เชิงนะแต่ว่าเราก็ยึดได้แล้วนะนี่ชั้นล่างสุดแล้วเฮ้ยตึกนี้เรายึดได้แล้วสวยเลยโอ้สวยโลนอิสระแล้วเว้ย กูยึดเว้ยไอ้เหี้ยตึกนี้ ไอ้เหี้ย โอ้โหพังหมดแล้วกางกงกางเกงไม่เหลือแล้วฮะ โอ้โหเชี่ย อ๋อมันจะมาจากทางนั้นกัน เพียบเลยวะเพียบยังไม่จบเหรอวะบานเตอร์เลยฮะโอ้ยมันฉลาดอ่ะขึ้นได้แล้วโอเครู้แล้วอยู่ไหนแสดงว่าข้างล่างนี้ต้องมีเอาไปน้องพี่ให้ หมดเถอะ โอ้ยเหี้ยยังไม่หมดโอ้โห เยอะว่ะเอ้ย โอ้ยจากไหนวะนี่น่าจะเป็นล็อตไทยครับ ล็อตไทย ไม่ต้องขึ้นมาเลยไม่ต้องขึ้นมาเลยมันจะทำหน้าสลอนยังไม่ไปโดนไฟกับเขาอีก วิ่งวิ่งโคตรไวอ่ะน่ากลัวมาก อ้าววิ่งกลับไปแล้ว โอเค น่าจะหมด เฮ้อ เฮ้อ อย่ามาตีกูทำให้ตัวติดไฟนะวีนมันจะเจอต่อมันจะเยอะเกินไปละ <laughs> กูจะยึดยังไงตอนนี้เราเหลือกระสุนโอเคเหลือเฟือครับยังสู้ได้เอ่อดูเหมือนว่ามันจะเป็นตอจริงๆเยอะน่าดู เอ้ยโอ้เรืองแสงก็มา มาตรงนี้ต่อ เดี๋ยวผมปิด ปิดทางนี้ด้วยมึงก็รู้นะว่ากูจะไปทางนี้มึงก็จะจะจะมาทางนี้มาทางนี้ดิมาทางนี้โดนขังนั้นไปไอ้ควายแล้วเราไปทางนี้แทนมันจะไม่หมดจริงๆใช่ไหมวะมันคืออะไรตรงไหนวะเนี่ยอ๋อมันก็ไม่มีอะไรเนี่ยหมดแล้วอย่าไอสัตว์ ไอ้เหี้ยตื่นธนูมายิงกูมึงบ้าป่าวะเป็นตึกแยกของตึกแยกนะหวันหนาหวันหนา เอาเผาไปเลยมันเผาอ่ะมันเผา คลิปนี้อาจจะแบบตึงหน่อยนะผู้ชมครับผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นมุกเลยเพราะเครียดจำได้ว่ามีอยู่ตัวนึง อ๋อ น่าจะเป็นแค่ โซนสุดแล้ว ไม่น่ามีอะไร ใช่ปะ เดี๋ยวเราแบบคาเงียบ อย่านะมึง อย่านะมึง เฮ้ยอย่าหลบกูดิ ไม่ตาย กูถามจริง กูถามจริงโคตรอึดอะไอ้ที่ตัวเนี้ย โอเคโอ้กระสุนเหลือเฟือเกือบหมดเกือบสลบอะเกือบสลบอันนี้ฟ้าฟ้าฟ้าเดี๋ยวหาถังใส่กัน ต่อไปฮะขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวนะ มันถ้ามันมันไม่น่าใช่ฝั่งนี้ปะไอที่เป็นซอมบี้เกิดมันหรือมันคืออีกฝั่งวะนึงนะขอเช็คให้ชัวร์ ฝั่งนั้นฝั่งนั้นฝั่งนั้น โอ้เจอบอสใหญ่แล้วนี่ไง ไอ้ซาดนอนหน้าตาเฉยเออโอ้โหนอนหน้าตาเฉยเลยอืมนอนแพ้ส่งลูกน้องมาจัดการกูมึงสินะได้เลยเว้ยได้เลยเว้ยกำลังจะเป็นจริง ฝันกำลังจะเป็นจริงอ่าว่าทอดไปไหนวะ อย่าอย่าเพิ่งมาขวางกูตอนนี้อย่าเพิ่งมาขวางกูตอนนี้มันจะปักท็อตกำลังจะปักท็อตกำลังครบกำลังจะครบทุกพื้นที่แล้วตรงนี้มันตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงข้ามสะพานเหรอเฮ้ยตรงไหนอีกตรงนี้ก็ยังมืดสว่างหมดยังวะทำไมยังเหลือมึงอีกอะ มึงโผล่มาได้ไงเนี่ย เออ หลบกระสุนกู เฮ้ยเดี๋ยวรอบๆเลยโหยันสุดทางอะ โอ้โอ้จริงใช่ไหมนี่จริงแล้วใช่ไหมโอ้เดี๋ยวเราเราดูคืนนี้ฮะว่าเป็นยังไงผลลัพธ์ ทั้งหมดที่ทำมาทั้งหมดที่ทำมาในที่สุดว่าน่าจะเป็นสปอนของซอมบี้แน่ๆทำไมจะต้องไประเบิดซะหน่อยแล้วเยอะชิบหายเลยเลย